สวัสดีครับ ผม Me Khadiaw แทนเดี๋ยวปรับแสง คือตอนนี้เราอยู่ในพี่เบิ้มคันใหญ่ อึ๊บ วันนี้ผมจะพูด ไม่รู้ว่าเคยพูดไปยังแต่เหมือนจะพูดไปแล้ว แต่อุ้ยมีประคำด้วย คือ การขับรถนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราใส่ขาเทียมขับรถนะ ถ้า เอาความสะดวกนะ ถ้าไม่ใส่ขาเทียมแล้วขับรถมันสะดวกกว่า แน่นอนครับ ผมเคยขับ 500-600 โล โดยที่ใส่ขาอยู่นะ คือ โอ้โหมืดเลย <laughs> อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะแสงมันมืดจริงๆ คือมันย้อนแดดอะ คือผมขับประมาณ 500-600 โล มันแสบ มันไม่ปวดขานะ มันแสบขา มันแสบตรงที่มัน เป็นข้อพับ ตรงที่ผมใส่อะเพื่อนๆเห็นใช่ไหมผมจะใส่เป็นข้อด้านบนใช่ปะ ที่มันคาดเอวอะผมจะมาแสบอยู่ตรงมุมข้างขวาเนี่ยแสบจนมันเป็นแผลแสบเคยแสบจนมันแดงเลยนะคะแดงแบบแดงแป๊ดเลยอะ คือ ขับ ถ้าขับไกลขนาดนั้นอะ สำหรับผม500-600 โลนี่คือไกลนะเพราะว่า มันไกลแหละคือผมเป็นคนขับรถไม่เร็วมากนะครับมันก็เลย ถือว่าระยะทางประมาณนั้นนะคือไกล ยังไม่เคยขับถึงพันแต่ว่าระยะขนาดนั้นก็โหดแล้วสำหรับผมนะคือถ้าขับแบบนั้นแล้วอ่ะผมคิดว่าคงต้องมีการพักกันบ้างนะครับ พักตามปั๊ม ปั๊มก็พักได้นะแต่ว่า คุณก็ต้องยืนน่ะมันจะมีห้องน้ำคนพิการอ่ะผมเชื่อว่า หลายๆคน หลายๆคนถ้าเกิดตัดขามาใหม่ๆผมไม่รู้ว่าจะชินหรือเปล่าสมมติอย่างผมอ่ะผมไม่เคยเป็นผู้พิการมาก่อนโอ้โห <laughs> มืดตึ๊บเลยขออภัยด้วยนะครับคือกรณีที่เมื่อก่อนผมไม่เคยเป็นคนพิการ เราจะ จิตใต้สำนึกเราเนอะคือเห็นป้ายคนพิการอ่ะเราไม่กล้าเข้าไปหรอกครับ เพราะว่า มันคือคนพิการอ่ะแล้วเราไม่เคยเป็นคนพิการใช่ไหมเราไม่เคยเป็นผู้พิการแล้วอยู่ๆเราได้รับสิทธินั้นอ่ะ เราขาต้องใส่ขาเทียมเราถือว่าเป็นผู้พิการแล้วนะครับทำบัตรผู้พิการอะไรเงี้ยคือใช้ห้องน้ำผู้พิการได้นะคือใช้ไปเลย ในเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือ มันเปิดแล้วอ่ะคนก็น่าจะมีจิตสำนึกกันมากขึ้นนะครับก็คือ ห้องน้ำคนพิการจะสะดวกกับเราที่สุดเพราะว่ามันมีพื้นที่กว้างนะผมก็เคยแวะแล้วก็ใช้นั่นแหละแต่ถ้าไม่ได้แบบจะพักขาจะอะไรก็ห้องน้ำธรรมดาทั่วไปผมก็ ใช้แล้วนะครับ อึ๊บ นี่ประมาณนี้คือถอดผ้าพันแผลในกรณีของผมอะผมพันใช่ไหมผมก็ต้องถอดผ้าพันแผลแล้วก็ พันใหม่โดยการ นั่นแหละยืนในห้องน้ำหรือเราก็เตรียมกระดาษ ทิชชู่ของเราเช็ดเนาะแล้วก็นั่งพักสัก แป๊บหนึ่งอะมันไม่เป็นอะไรหรอกครับแล้วก็ทาครีมไม่ก็ทาแป้งเพื่อไม่ให้มันอับเกินไปนะครับแล้วก็เอามา ใส่พันต่อเพื่อจะเดินทางต่อนี่มีทั้งกรณีที่แบบผมเป็นผู้นั่งและผมเป็นผู้ขับเองนะกรณีผมขับเองก็อย่างที่ผมบอกก็คือถ้า อย่างนั้นขับไกลๆก็ ทำแวะปั๊มแวะอะไรอย่างนี้ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือ อุ้ยหมา เพื่อน ผมไม่กล้าดูอ่ะ มันหายไปแล้วอ่ะ หมาหรือแมวไม่รู้ครับ โอ้ยโดนรถชนต่อหน้าเลย แต่โดนชนมุมอ่ะมุมไฟเลี้ยวอ่ะมุมไฟเลี้ยวด้านหน้าของรถนะครับ กระเด็นเลย ผมเห็นเป็นตัวสีส้มๆอ่ะแมวหรือหมา ปลิวเลยอ่ะหมุนหมุนเลย แล้วรถไม่จอดดูเลยไปเลย โอ้โหสุดยอด ช็อกเลย ต่อหน้าต่อตาแล้วก็อัดวิดีโออยู่ด้วย โอ้ในรถผมมีกล้อง เดี๋ยวเราไปเปิดดูย้อนหลัง น่ากลัวน่ากลัวนะครับ ขับรถนี่พูดโยงเขาเลยขับรถทุกคนใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเนี่ย อาจจะมีหมาหรือแมวตัดหน้าออกมา ผมพูดคุยกับกล้องนี่ผมก็มองทางตลอดนะผมไม่ใช่ว่าถ่ายคลิปแล้วเราก็จะอันนี้อย่างเดียวแต่ผมเหมือนเปลี่ยนบรรยากาศแล้วเราก็ถ่ายในรถให้ดูบ้างและอีกอย่างคือวันนี้ผมเอาคันใหญ่ออกมานะครับก็ได้ถ่ายในนี้ ในกรณีเอามาต่อกลับมาต่อโอ้ยเคลียร์ลืมภาพนั้นไป ในกรณีอีกอย่างก็คือ ขับมีคนขับมากกว่าหนึ่งคนอย่างผมเคยขับคนเดียวใช่ไหมไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยไปกับเพื่อนที่300-400 โลไปต่างจังหวัด ก็ขับคนเดียว มันก็มีพักแบบที่ผมบอกแต่ถ้าผมไปกับพ่อ ผมจะขับกลางคืนและพ่อขับกลางวัน คือแบบตื่นเช้ามืดอย่างเงี้ยครับออกตี 3อย่างเงี้ยผมก็ให้พ่อขับเลยเอ้ยผมขับเองขับตอนมืดอะเพราะว่าสายตาพ่อเนอะแล้วก็คิดตรงนั้นไปแล้วก็ให้พ่อขับตอนเช้าเราก็จะได้พักขาแบบโอ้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 เราก็จะได้พักขาก็คือถอดขาในรถเลยแล้วก็นั่งกลับบ้านชิวๆนะครับก็มันจะได้ทำให้มันจะได้ไม่เกิดแผลขึ้นมานะครับนี่แค่นั่งเฉยๆนะคือนั่งเฉยๆมันก็มีโอกาสเกิดแผลกดทับได้นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่มีนะอันนี้ผมเคย เป็นมาแล้ว ขนาดทั้งนั่งเรียนเดินเรียนคือ นั่นแหละผมไม่อยากให้มันเกิดกับเพื่อนๆนะครับก็ระมัดระวังดูแลรักษานะครับสำหรับแผล ยิ่งคนตัดใหม่มา ดัดใหม่แล้วก็แบบอะไรกำลังฝึกใส่ขาเดิน อาจจะยังไม่ชินอะไรเงี้ยคือใส่ อยากให้ใส่ให้ชินวันละ ของผมมันใส่วันละ 8-9 ชั่วโมงอะ พักได้ชั่วโมงหนึ่งเท่ากับวันหนึ่งผมใส่8 ชั่วโมงใช่ไหมก็นั่นแหละครับเพื่อนๆก็ลองใส่4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงคือใส่ตอนฝึกเดินก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่คนที่ใส่ชินแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแรกๆมันจะยังไม่ชินหรอกทุกคนแหละผมเชื่อว่างั้นมันไม่ชินหรอกใช้ไปสักปี2 ปีเดี๋ยวมันก็จะคล่องปรือเลยครับไม่ต้องใช้ไม้เท้าในการช่วยเดินเลย ก็ประมาณนี้เนาะผมก็อยากจะพูดประมาณนี้เวลาขับรถทางไกลนะมันก็จะนึกขึ้นมาว่าในกรณีที่เพื่อนๆขับรถได้หรือ กำลังหัดขับรถหรืออะไรเงี้ยคือทำได้นะครับขับได้ก็ถ้ามันไกลมากๆก็พัก จอดแวะปั๊มพักเพราะว่ามันแสบจริงๆอันนี้ในกรณีของผมคือแสบมาก แต่ยังคนที่เหลือต่อขาหรืออะไรผมไม่รู้อาการมันคล้ายๆผมหรือเปล่านะครับก็พักนะครับไม่ต้องฝืนไม่ต้องอะไรก็ช่วยได้มันก็จะได้ไม่เกิดแผลกดทับขึ้นมานะครับก็ประมาณนี้ผมก็ อยากให้ แชร์ประสบการณ์แล้วกันแชร์ประสบการณ์ในการขับรถทางไกลอะไรอย่างเงี้ย ในกรณีที่เราใส่ขาเทียมนะครับแต่ถ้าขับใกล้ๆก็ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องถอดไม่ต้องพักไม่อะไรเลยหรือถอดขาขับรถก็สบายสบายชิวๆนะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามผมอยู่นะครับเดี๋ยวไว้เราจะมารีวิวรถให้ดูอีกครั้ง คือรถตอนนี้จะถ่าย3คันเลยดีกว่านะมันจะได้รู้ว่า ผมมี ลูกคันไหนบ้างนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องไปก่อนเพราะเมียใกล้จะถึงบ้านแล้วเหมือนกันสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณจริงๆสวัสดีครับ บ๊ายบาย